เฮ ฮา
สวัสดีครับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งถึงสาม โรงเรียนบ้านหนองสมบูรณ์นะครับ วันนี้ก็มาพบกับครูตองพองลมอีกแล้วในวิชาศิลปะนะครับ ก็หลังจากสัปดาห์ที่แล้วครูให้วาด รูปทรง สิ่งของที่มันอยู่กองไว้บนโต๊ะเนี่ยซึ่ง ของครูก็จะเป็นรูปนี้ เห็นไหม นักเรียน หลายคนและเกือบทุกคนเข้าใจผิด ก็คือไอ้ที่ครูวาดเนี่ย มันคือคือของที่อยู่บนโต๊ะครูทั้งหลายเนี่ยพวก กองแก้วน้ำอะไรต่างๆมันคือของที่อยู่ใกล้ๆ บนโต๊ะครูซึ่งครูบอกแล้ว ที่ครูจะสื่อคือให้เธอหาอะไรที่เป็นของเธอเอง นะครับแต่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ก็ว่ากันต่อด้วยคาบนี้ <coughs> อย่างที่บอก งานชิ้นที่สัปดาห์ที่แล้วที่ทำให้ต่อเนื่องกันนะครับ ซึ่ง งานชิ้นที่แล้วมันก็คือเรื่องของรูปทรงใช่ไหม วันนี้เราจะเขียนเส้นภายในรูปทรง นะครับ เส้นที่ว่านี้ก็คือเส้นอะไรที่ครูสอนคาบแรกๆเลยเส้นตั้งเส้นนอนเส้นเฉียงเส้นซิกแซกเส้นโค้ง เส้นอิสระ อะไรประมาณนี้ให้นักเรียนเนี่ยเขียน เขียนเส้นต่างๆ ที่อยู่ใน object ที่อยู่ใน เอ่อเอ่อ วัตถุที่ครูที่เธอวาดข้างในนี้ โดยที่ ตัวอย่างเดี๋ยวครูทำให้ดูนะครับ นี่ครับนักเรียน ชิ้นงานของครูในสัปดาห์ที่แล้ว <coughs> ขออภัยครับไอนิดหน่อย อ่ะเนี่ย ก็จะวาดเส้นยังไงอ่ะนี่ดูตัวอย่างกระเป๋าสตางค์ครูเห็นไหม วางไว้อย่างนี้ อ่ากระเป๋าสตางค์ คราวนี้ รูปร่างของกระเป๋าสตางค์มันจะเป็นทรงเหลี่ยมๆใช่ไหม ให้เธอวาดยังไงให้เธอทำเส้นยังไงดี ปั๊บเนิบนี่เส้น นี่เส้นเฉียงใช่ไหม อ่าตรงนี้อาจจะเป็นเส้นตรงปั๊บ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  เส้นเฉียง เอาเส้นเฉียงมาอย่างนี้ก็ได้ นี่ นี่นี่ให้มันตัดกันนักเรียน ให้มันตัดกันให้สวยงาม เห็นปะง่ายไหม อ้าวอันนี้ ตั้ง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  นอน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 อย่างเงี้ยนักเรียน เป็นไงอันนี้โค้งใช่ไหมโค้งอันนี้ตั้งก่อนตั้งให้ดูปั๊บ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 ทะแยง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  ทะแยงทะแยงทะแยงให้สุดนะครับนักเรียนทะแยง ปั๊บเนี่ยเป็นไง เสร็จแล้วหนึ่งชิ้น อ่า ต่อไป กระบอกน้ำนี่กระบอกน้ำอันจริงอยู่นี่ นี่กระบอกนี่กระบอกหมีน้อย นี่กระบอกน้ำ กระบอกน้ำมันเป็นโค้งใช่ไหมนักเรียน โค้งครูก็ก้นหอยอันนี้เป็นโค้งโค้งโค้ง โค้งโค้ง โค้งโค้งนี่เป็นไงนักเรียน เป็นไงนักเรียน เนี่ย เนี่ยอย่างเงี้ยนะครับ เธอก็วาดไปเรื่อยๆวาด วาดไปเรื่อยๆตามลักษณะของ รูปร่างของวัตถุนั้นที่เธอได้เขียนมานะครับเอ่ออาจจะไม่ใช่เฉพาะเส้นโค้งเส้นตรงเส้นตั้งเส้นนอน เส้นซิกแซกเส้นอะไรทำได้หมดนะครับนักเรียน ก็ คาบนี้ก็ใช้เวลาไม่ไม่นานหรอกห้านาทีก็เสร็จเนี่ยเพราะเนี่ยพอครูสาธิตให้เธอดูเนี่ยครูแป๊บเดียวครูก็จะเสร็จแล้วเห็นไหมนักเรียน ก็ง่ายๆนะครับนักเรียน เดี๋ยวเสร็จแล้วจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวมาชมผลงานของครูได้เลยนะครับนักเรียนเดี๋ยวค่อยดูกันนะ แต่ตันตันเป็นไงวัยรุ่น สวยเปล่า นี่ ดู เห็นไหม ถ้ารูปทรงไหนเป็นแนวเหลี่ยมๆนะเธอก็วาดเส้นตรงรูปไหนเป็นโค้งเธอก็วาดเส้นโค้งเห็นปะเห็นปะเนี่ย นี่วาดวาดให้ละเอียดเลยลูกเนี่ย ตรงขอบตรงอะไรที่เธอเว้นไว้เห็นป่ะ หลอดอ่าเนี่ยครูลืมหลอดครูก็ทำ หลอดมันเป็นตรงเราก็ขีดตรงเห็นไหมหลอดตรงถ้าเป็นตรงไหนเป็นโค้งๆเธอก็ขีดโค้งอ่านี่อันนี้กล่องกล่องกระปุกออมสินอันนี้ นี่กระปุกออมสินอันนี้ ครูก็ให้เป็นเส้นตรงเส้นนอนเส้นเฉียงสลับกัน กระบอก ดูสังเกตที่กระบอก กระบอกนี่เป็นครูเอามาจากกระบอกกาวนะลูกกาว กระบอกกาวกับ กล่องนาฬิกาครูเห็นไหมครูจะมิกซ์คือก็คือผสมกัน นะครับเป็นเส้นตรงเส้นเฉียงเส้นนอนสลับกับเส้นเส้นอะไรเส้นคลื่นเห็นไหมแล้วก็เส้นซิกแซกนะครับอันนี้ก็เป็นเส้นตรงสลับกับเส้นโค้ง เป็นไงนักเรียน ไม่ยากใช่ไหม นะครับก็ หวังว่าทุกคนทำได้แน่นอนครับผมเอาให้สวยก็ครูนะ ครูก็หวังว่าทุกคนจะตั้งใจทำนะครับ งานชิ้นนี้นะ นี่ ก็ <coughs> ใช้ฝีมือของตัวเองนะครับทำด้วยความใจเย็นๆนะ ค่อยๆลากเส้น งานจะออกมาดีและสวยงามนะครับ ก็จบลงไปแล้วสำหรับคาบนี้วิชาศิลปะมัธยมนะ สัปดาห์หน้าก็เหมือนเดิมเตรียม เตรียมงานชิ้นนี้ชิ้นเดิมนะครับ แต่จะให้ทำอะไรก็เดี๋ยวคอยคอยดูแล้วกันนะ จะได้มีผลงานมาส่งครูนะครับ เรียนอยู่บ้านเพื่อความปลอดภัยนะครับ จะได้ไม่ต้องมาเจอกัน จะได้ลดความเสี่ยงในการเป็นโควิด สิบเก้า นั่นแหละ อยากให้มาเจอกันนั่นแหละ จริงๆใจอยากให้มาเจอนะ คิดถึงทุกคนนะครับสำหรับสัปดาห์นี้ก็จบลงเป็นจบลงไปเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมส่งงานครูถ่ายรูปมาให้ดูนะครับ แล้วก็เดี๋ยวพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าในคาบหน้านะครับสำหรับวิชาศิลปะชั้นมัธยมศึกษานะครับครูต้องขอลาไปก่อนนะครับนักเรียน สวัสดีครับ
นกน้อยบินจรนกเขาคืนคอนก็เมื่อตอนจะค่ำลมทุ่งละพัดโชยชื่นช่ำสาวสาวอาบน้ำอยู่ที่ลำประโด นกกระยางย่างเดินเลี้ยวมองจ้องหาปลาตัวโต